สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับวันนี้จะมาสอนวิธีการติดไฟส่องเท้านะครับรถ Isuzu D-Max ปี 2020 นะครับผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะอยู่ลองหาดูครับมีนะอันนั้นจะเป็นถ่ายเข้าไปแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราจะมาสไตล์อาจารย์สอนนักเรียนนะ มีรูปให้แล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายตามรูปนะครับเพราะว่าวันที่ติดตั้งเนี่ย ตั้งใจจะทำแบบนี้เลยตั้งใจจะทำแบบว่าถ่ายรูปมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะบอกตรงไหนทำยังไงอะไรยังไงแล้วก็อธิบายตามรูปนะครับ ก่อนจะไปทำกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Nut Racing Channel ด้วยนะครับทั้งบน YouTube นะครับ Facebook TikTok นะครับและที่สำคัญนะอยากจะอุดหนุนผมนะครับใน Shopee เรามีร้านขายของอยู่นะอยากได้อะไรถามเดี๋ยวจะลงใน Shopee ให้นะครับก็ฝากกันด้วยนะครับอย่างที่เคยพูดกันทุกคลิปนะ ทุกการกดไลค์กดแชร์ของเพื่อนๆนะครับ มันจะสร้าง engagement ในการค้นหานะครับว่าเฮ้ยมีคนเขาค้นหาไอ้ช่างนัดร้านเลสเยอะเว้ยเฮ้ยไอ้นี่น่าสนใจเว้ยทาง YouTube หรือทางแพลตฟอร์มต่างๆเขาก็จะดันคลิปให้นะ ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันทางอ้อมนะครับแต่ถ้าอยากจะช่วยกันตรงๆนะ เลขบัญชีมีนะครับมี QR code ด้านล่างให้ยิงนะถ้าอยากจะแบบว่าเฮ้ย เอาตังค์ไปเลยอยากให้เว้ยอยากจะเปย์เว้ยว่ามาจัดมาหรือว่าอยากจะสมัครสมาชิกในช่องYouTube ก็ได้นะครับเราก็จะมีคลิปเพิ่มเติมให้นะ โอเคก็เดี๋ยวเราจะไปลุยกันครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไอ้ที่ไปถ่ายมาเนี่ย เป็นยังไงนะแล้วเดี๋ยวจะสอน จะชี้จะอธิบายตามจุดต่างๆให้นะครับแล้วก็จะสอนวิธีการเช็คไฟด้วยนะ มาครับมาเรามาลุยกันครับ
ขอขอบคุณบริษัท CS Auto Parts นะครับเป็นสปอนเซอร์ให้เรานะเขาขายพวกเนี่ยเฟืองกระจกกลอนประตูนะครับ มอเตอร์ กระจกไฟฟ้านะครับมอเตอร์กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะเนี่ยกิฟต์ต่างๆเนี่ยเขามีนะครับสนใจอุปกรณ์นะครับสามารถสอบถามเขาได้เลยนะครับตามที่อยู่ด้านนี้ได้เลยครับ
ผมให้ดูก่อนเลยนะผมมีถ่ายวิดีโอมาด้วยนะแต่วิดีโอเดี๋ยวผมจะมาตัดใส่ให้นะผมให้ดูก่อน step แรกนะครับ ถอดเสาออกมาเลยเราแกะตรงฝั่งเสาออกมานะครับ มันก็จะมีปลั๊กอันนี้อันหนึ่งเห็นไหมมีปลั๊กชุดนี้แล้วก็จะมีไฟ2เส้น เนี่ยครับมันจะมีไฟตรงนี้2เส้นเห็นไหมมีสีขาวกับสีแดงนะ เราให้ดูรูปนี้ก่อนเห็นไหมสายไฟเขาจะมี2เส้นนะมีสีขาว กับสีแดง เราอะชอบติดกันว่าสีแดงอาจจะเป็นสายไฟแต่อันนี้ไม่นะครับอันนี้สีขาวเนี่ยจะเป็นสายไฟตรงนะครับ12โวลต์นะครับส่วน อันเนี้ยเขาจะเป็นกาวประตูนะครับ กาวประตู เราก็ปอกสายไฟสีดำชุดนี้ นี่เห็นไหมตอนแรกไอ้ปอกชุดนี้มันจะลงยาวมันถึงตรงนี้เลย เห็นไหมครับเราก็ปอกขึ้นมานะแล้วเราก็จะต้องปอกไฟด้านดอกปอกสายไฟด้านในนะครับอย่างงนะอย่างที่เคยสอนบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนอันนี้ผมเช็คไฟเนี่ยสายไฟสีขาวเห็นไหมไฟคัตเตอร์ติดสีขาวอยู่แต่ว่ากล้องมันโฟกัสตรงนี้สีขาวเนี่ยคือไฟบวกนะครับ ไฟตรง12โวลต์นะครับ เวลาปาดเช็คไฟระวังให้ดีนะระวังไอตัวคัตเตอร์เนี่ยคัตเตอร์ผมเป็นเหล็กทั้งอันนะอย่าให้ไปโดนตัวถังรถนะครับเดี๋ยวฟิวส์ขาดถามว่าฟิวส์ขาดแล้วเป็นอะไรร้ายแรงไหมไม่ร้ายแรงหรอกเราก็ลงไปหาฟิวส์แล้วเราก็ถอดแล้วก็เปลี่ยนแต่ว่าเสียเวลาเราครับแล้วเราเปลืองด้วย แล้วจะบอกให้ว่าฟิวส์เนี่ยแพงด้วยคันนี้เนี่ย สายไฟมันอยู่ด้านขวานะ นี่นะครับ สายไฟมันอยู่ฝั่งคนขับฝั่งคนขับคือฝั่งนี้ นะ ผมเอาสายไฟคู่เราจะต้องใช้สายไฟคู่นะครับเพราะว่ามันจะต้องหนีบกาวกับตัวมันนะติดหนีบกาวในชุดมันนะผมใช้สายไฟคู่นะครับแทงจากฝั่งคนนั่งเห็นไหมเดินสายแทงเข้าไปนะครับ แล้วก็ลอดตรงนี้เข้าไป แล้วก็มาขึ้นตรง ฝั่งคนขับนะ เดี๋ยวมาอีกทีหนึ่ง นี่มาอย่างนี้ มาอย่างนี้ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะครับพอขึ้นไปข้างบนเสร็จเราไปเข้าสายตรงนี้นะ เราไปเข้าสายตรงนี้ เห็นไหมก็คือริมขวาเนี่ยที่เมื่อกี้เราแทงสายมานะครับสายก็จะขึ้นมาทางนี้ นี่ สายก็จะขึ้นมาจากตรงนี้นี่เราแทงดันขึ้นมาเลยนะเอาขึ้นมาเข้าตรงนี้นะครับ สายไฟสีแดงนะครับ เป็นบวก12นะสีแดงนี่หมายความว่าสายไฟของเรานะของผมมันจะเป็นแดงดำเพื่อนๆใช้สายสีอะไรก็แล้วแต่นะครับจำไว้แล้วกันว่าไอสายของรถเนี่ยไอสีขาวเนี่ยมันจะเป็นสายไฟนะ ผมอ่ะจริงๆแล้วเราควรจะตัดสายด้านหลังแล้วก็เอาสายไฟต่อก่อนแต่ว่าอันนี้ไม่เป็นไร พอเข้าสาย ตรงนี้แล้วอ่ะแล้วเราก็เดินไปฝั่งคนนั่งนะอันนี้ไม่ฝั่งคนขับนะครับสายไฟอยู่ตรงนี้เดินมาทางนี้เห็นไหม เราจริงๆแล้วผมอ่ะแทงสายขึ้นมาทางนี้แล้วผมก็อันนี้เราตอนที่ผมเพิ่งแทงมานะแทงสายไฟลงมาอย่างนี้ สายไฟมาจากฝั่งคนนั่งแล้วก็วิ่งมาลงทางนี้นะแล้วก็ขึ้นทางนี้ ทีนี้ เราจะให้ดูก่อนว่า ผมเข้าสายไฟยังไงนะนี่เห็นไหมเนี่ยผมเข้าแล้วอันนี้จะเป็นสายไฟของผม ที่ผมเดินมานะ เห็นไหมแดงเข้ากับขาว นะดำเข้ากับแดง เข้าให้ถูกนะเสร็จแล้วเราเดินลงมาขอดูหน่อย ฝั่งนี้เป็นฝั่งคนขับ เราจะต้องลากสายจากฝั่งคนขับไปฝั่งคนนั่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นฝั่งเนี้ยผมจะไม่ตัดนะผมก็จะปอก ปอกให้เป็นรูแบบเนี้ยเพื่อที่เราจะเอาสายไฟ เข้าตรงนี้นะ นี่ผมถอดอย่างที่ผมบอกในหลายๆคลิปนะครับปอกเสร็จแล้วอย่าพันอย่างเดียวเราแทงตัวสายไฟตรงเนี้ย เราแทงไว้แล้วเพื่อที่จะเอาสายไฟแทงเข้าไปอย่างเงี้ย มันจะแน่นแน่นหนากว่านะครับแน่นหนากว่าที่เราไปพันไว้ถามว่าแล้วทำไมต้องแทงอย่างนี้ทำไมต้องแน่น การโดนดึงนะครับเผื่อเราไปติดตรงไหนเงี้ยย้ายสายไฟแล้วมันดึงแล้วมันจะขาดตรงนี้นะเดี๋ยวมันหลุดไฟมันก็จะไม่ติดแล้วจะต้องมานั่งแก้ไขกันอีกนะครับ พอเราต่อเสร็จแล้วสายไฟก็จะประมาณนี้อันนี้เป็นรูปที่สายไฟที่เราเข้าเสร็จแล้วนะ ผมอ่ะใช้สายไฟเส้นที่เราแทงกลับมาแล้วจากหัวมันเลยตรงไอเนี่ยตรงไอ ODB อะครับแล้วเราก็ลากเดินสายแดงขึ้นมา แถวแถวกล่องฟิวส์จะอยู่ตรงนี้ มันก็จะมีชุดสายไฟอยู่ตรงเนี้ยทีเนี้ยข้างขวามันค่อนข้างโล่งนะครับฝั่งคนขับอ่ะ ผมก็จะเอาไอสายเอาไฟเส้นเนี่ยมาลากตามมากับสายไฟนี่เห็นไหมแล้วก็จะเอา cable tie รัดเป็นช่วงๆเหมือนกับว่าให้มันเป็นทางมันทำทางให้กับตัวไอไฟเส้นเนี่ยนะคือมันโล่งบางทีมันดึงไม่อยู่หรือว่าบางทีมันร่วงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนฝั่งคนนั่งเขาจะมีพัดลมแอร์อยู่ แล้วก็จะมีชุดสายไฟเราสามารถรัดแถวๆนี้ได้เห็นไหมฝั่งคนนั่งไม่ได้มีสายไฟพาดนะเพราะว่าเราเข้าสายไฟเสร็จแล้วเราเอาเฉพาะไฟเส้นเนี่ยพาดเพราะฉะนั้นเวลาการติดตั้งเนี่ยถ้าของใครที่เป็นไฟอย่างอื่นที่ไม่ใช่ไฟเส้นอ่ะเป็นชิ้นๆหรือเป็นอะไรก็ลองหาวิธีการติดนะครับอาจจะติดริมซ้ายตรงนี้หรือริมขวาตรงนี้ก็ได้นะเคยเห็นมีคนติดอยู่เป็นชิ้นๆอ่ะเป็นไฟที่เป็นแคปซูลเป็นชิ้นๆอ่ะหรือว่าจะยัดไว้ข้างในก็ได้แต่ว่าหัวใจในการติดไฟส่องเท้านะครับคือต้องไม่เห็นตัวไฟนะ เห็นตัวไฟแล้วมันไม่สวยมันต้องเห็นแค่แสงไฟต้องไม่เห็นตัวไฟนะครับอันนี้แนะนำกันไว้นะก็ประมาณนี้ครับคือถ้าอยากจะดูแบบ ตอนที่ผมทำงานนะลองค้นหาดูในช่องนะผมมีแล้วเดี๋ยวผมจะแปะให้นะครับว่า เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของคลิปนั้นให้นะว่าอยู่ตรงไหนนะ อันนี้ผมให้ดูมุมที่ผมถ่ายรูป อันนี้กลางวันนะครับปิดประตูข้างขวานะเปิดประตูข้างซ้าย แสงก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นสีน้ำเงินนะที่ติดให้ลูกค้าเป็นสีน้ำเงิน จ้างผมติดมาหาผมจ้างผมติดคู่ละ400 บาทนะมีคำถามเยอะช่างติดเท่าไหร่อะไรเงี้ยผมติดอยู่หน้าร้านคู่ละ400นะครับใครจะมาให้ติดให้ก็ได้หรือว่าจะเอาวิธีไปติดหาไฟเส้นอยู่ทักมาถามได้นะครับมีขายนะ ก็ ประมาณนี้สำหรับวิธีการติดไฟส่องเท้านะครับของ d-max 2020 นะไม่เข้าใจตรงไหนนะครับทักมาถามได้หัวใจมันอยู่แค่ข้างบนน่ะไอ้สองเส้นนั่นน่ะสีขาวกับสีแดงแค่นั้นเองเข้าคู่นั้นถูกต่อสายไฟได้ละปิดประตูดับพร้อมปิดประตูนะครับ วิธีการใช้งานเดี๋ยวจะหาคลิปที่เคยอธิบายให้แปะไว้นะเผื่อจะได้เข้าไปดูกันโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับมากันแต่เพียงเท่านี้นะขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ